สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะดิฉันจะพูดถึงเกี่ยวกับโรคติดต่อที่เกิดขึ้นในชุมชนนะคะที่มีจำนวนมากแต่หลักๆแล้วนะคะดิฉันจะพูดเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกนั่นเองนะคะซึ่งมีการติดต่อตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันค่ะเชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยได้ยินเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกซึ่งอยู่รอบตัวเราเป็นจำนวนมากนะคะแต่วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคนี้ให้มากขึ้นค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันได้เชิญคุณหมอมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากทราบสาเหตุการเกิดโรคไข้เลือดออกมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะคุณหมอ
อ๋อ โรคไข้เลือดออกนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสแดงกีที่มียุงลายเป็นพาหะนำโรคนั่นเอง จะพบได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ แล้วก็
โรคไข้เลือดออกจะมีการระบาดในช่วงฤดูฝน
ค่ะคุณหมออาการมันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
อาการไข้เลือดออกนะคะ เบื้องต้นจะคล้ายไข้หวัดทั่วไปเลย แต่ไข้เลือดออกจะมีอาการรุนแรงกว่า ก็คือมีไข้สูงมาก ปวดหัวมาก ปวดเมื่อยตามลำตัว มีผื่นจุดสีแดงตามลำตัว แล้วก็ถ่ายอุจจาระสีดำ
มีภาวะช็อกช่วงไข้ลดมือเท้าเย็นชีพจรเต้นผิดปกติ แล้วก็จะมีตับโตเมื่อกดบริเวณชายโครงขวาจะมีอาการเจ็บ
ค่ะคุณหมอและวิธีการรักษามันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
วิธีการรักษาไข้เลือดออกนะคะ โดยทั่วไปไข้เลือดออกจะมีอาการปวดหัวรุนแรง มีไข้รุนแรง เราจะให้ยาระงับอาการคือยาพาราเซตามอลนั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะห้ามใช้กับยาแอสไพรินนะคะ เพราะจะมีผลต่อเซลล์เม็ดเลือด
พยายามดื่มน้ำให้มากๆ หรือดื่มน้ำเกลือแร่แทนน้ำเปล่า หากมีอาการปวดท้อง ซึมลงกระสับกระส่าย มือเท้าเย็น ไข้ลด ให้รีบส่งโรงพยาบาลทันที
ค่ะวิธีการป้องกันเป็นอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
การป้องกันไข้เลือดออกนะคะ หมอแนะนำอย่าให้ยุงกัด เช่น ทายากันยุง นอนในมุ้ง ใส่เสื้อมิดชิด
และก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะสำรวจกำจัดและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย โดยใช้หลักสามเก็บก็คือ เก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง เก็บขยะเศษภาชนะให้สะอาด เก็บน้ำให้มิดชิด อย่าให้สำรวจนะคะ แถวบ้านว่ามีน้ำขังไหม ถ้ามีอย่าให้เททิ้ง หรือว่าใส่เกลือฆ่าลูกน้ำ หรือว่าเลี้ยงปลาที่กินตัวอ่อนของยุงลาย เช่นปลากัดหรือปลาหางนกยูงเป็นต้นค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอที่มาให้ความรู้หรือคำแนะนำในการดูแลเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะดิฉันอยากฝากท่านผู้ชมให้ดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะคะ คือการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ ขอบคุณค่ะ